สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Ning นะคะ ในช่อง Ning อสังหาพะเยาค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านนะคะ สวยๆดีๆสักหลังนึงค่ะ พลาดไม่ได้นะคะกับบ้านหลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ชั้นเดียวยกสูงสไตล์โมเดิร์นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเข้าจากถนนใหญ่สายพหลโยธินนะคะ ก็เข้ามาเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าเดินทางมาจากมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ตรงมาเลี้ยวซ้ายข้างสถานีอนามัยแม่กาทกกวากค่ะ เข้ามาอีกประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงบ้านหลังนี้ค่ะ แต่นะคะ ถ้าหากว่ามาจากตัวเมืองพะเยานะคะ สามารถยูเทิร์นตรงโรงเรียนอนุบาลแม่กาทกกวากนะคะ หรือเลยปั๊มเชลนะคะ ยูเทิร์นเสร็จตรงมาเลี้ยวซ้าย เข้าซอยข้างสถานีอนามัยแม่กาทกกวากนะคะ เข้ามาอีก สามร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก่อนที่เรานะคะจะพาทุกคนนะคะไปสำรวจนะคะบริเวณบนบ้านนะคะ เราก็มาสำรวจบริเวณรอบๆบ้านกันก่อนค่ะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่เหลือค่ะ ทั้งด้านข้างและด้านหลังค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ใครที่ต้องการต่อนะคะ ต่อเติมเป็นครัวหนักก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เขามีการเทปูนรอบๆบ้านค่ะ เผื่อว่าหน้าฝนนะคะ จะได้ไม่เป็นขี้เปอะขี้โคลนนั่นเอง แล้วก็เว้นบริเวณนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นหญ้าอยู่ด้านหน้านะคะ ไว้ให้นิดนึงค่ะ เผื่อที่ว่าใครนะคะ ต้องการที่จะทำสวนนะคะ หรือว่าปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ก็สามารถที่จะทำบริเวณนี้ได้ค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ แปดสิบ ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะคะ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ขนาดนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ สำหรับห้องที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ห้องรับแขกก็กว้างนะคะ สามารถที่จะอยู่นะคะ เป็นศูนย์รวมของครอบครัวได้แบบสบายๆเลย แล้วก็การตกแต่งนะคะ ภายในเนี่ยก็จะใช้เป็นสีครีมตัดส้มค่ะ เพื่อที่จะทำให้บ้านนะคะ ดูสว่างไสวขึ้น ประตูนะคะใช้เป็นบานสไลด์ค่ะ กระจกสีดำนะคะ แล้วก็พื้นปูด้วยแกรนิโต้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองจากมุมนี้ออกไปนะคะ ก็จะเห็นบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ ไม่เหงาไม่เปลี่ยวนะคะ ไม่ต้องกังวล แต่ก็มีความเป็นส่วนตัวอยู่ในตัวค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยสงบนะคะ บรรยากาศสงบน่าอยู่ค่ะ มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ร่มรื่นด้วยนะคะ เพราะยังมีต้นไม้สีเขียวๆให้เราได้เห็นนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะไปสำรวจห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ ห้องแรกที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะคะ สำหรับห้องนอนหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็บ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ กระจกเขาจะเยอะนิดนึง แต่มันก็เป็นข้อดีของบ้านแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ลมสามารถที่จะเข้าได้จากทุกทิศทุกทางค่ะ ประหยัดไฟด้วยนะคะ เพราะไม่ต้องเปิดแอร์นั่นเองนะคะ ลมเข้าค่ะเย็นนะคะ อาจจะต้องนะคะ เปิดแอร์ก็คือช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ฤดูอื่นนะคะ ก็ไม่เปลืองไฟค่ะ เพราะว่าลมเย็นนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนค่ะไปสำรวจห้องน้ำในห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่งกันค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ เขาก็ตกแต่งนะคะ เป็นสีขาวตัดดำค่ะทุกคน ทำให้ห้องน้ำดูสะอาดสะอ้านนะคะ น่าใช้ค่ะ โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ ใช้เป็นของ American Standard ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นปล่องนะคะ ระบายอากาศปล่องที่ให้แสงเข้านั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับห้องน้ำนะคะ เขาก็มีการกั้นนะคะ เป็นโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ อ่า ก็จะเป็นนะคะ บริเวณห้องน้ำค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์นั่นเองนะคะ ทำความสะอาดค่ะ ง่าย แล้วก็นะคะ อย่างที่บอกค่ะทุกคนนะคะ ไม่มีคนอยู่ค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยตั้งใจสร้างไว้เอาเป็นสำนักงานใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าโควิดเข้า ก็เลยขายค่ะ ฉะนั้นบ้านมันก็เลยใหม่มากๆ แล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะ ทุกคนสร้างมาประมาณสักสามปีเห็นจะได้ นี่นะคะ บริเวณโซนเปียกค่ะ สำหรับโซนเปียกนะคะ เขาต่อสายไฟเอาไว้ให้เราต่อนะคะ เครื่องทำน้ำร้อนไว้เรียบร้อย แล้วก็ฝักบัวนะคะ สอบถามทางเจ้าของแล้วนะคะ เจ้าของเขาบอกว่ารสนิยมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยชอบเป็นฝักบัวนะคะ บางคนชอบเป็นแบบ shower นะคะ เขาก็เลยเว้นไว้ไม่ได้ติดนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เจ้าของบ้านเขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยจองนะคะ ช่วงนี้จะแถมงบประมาณในการตกแต่งบ้านให้อีก สองหมื่น บาทด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่ามองจากหน้าต่างบานนี้ออกไปค่ะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ยังมีนะคะ อะไรเขียวๆให้เราได้เห็นนะคะ ก็ยังชื่นหูชื่นตาอยู่บ้างค่ะทุกคนนะคะ ไม่ถึง ไม่ถึงกับว่านะคะ เป็นบ้านติดๆติดกันนะคะ เรียงกันเป็นตับก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะนะคะ ให้บรรยากาศนะคะ เย็นสบายค่ะ นี่นะคะ วันที่เรามาถ่ายนะคะ ก็เป็นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ อากาศเย็นสบายเลยทีเดียว แล้วก็ห้องต่อไปนะคะ ที่เราจะพาทุกคนมาดูค่ะ ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ตกแต่งนะคะ ด้วยสีดำตัดขาวค่ะ แล้วก็มีที่เก็บของนะคะ อยู่ด้านล่างเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นบานกระจกนะคะ สไลด์ค่ะ แล้วประตูที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นประตูที่ทะลุไปด้านหลังของตัวบ้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกคนได้เห็นนะคะ สำหรับ ที่เก็บของนะคะ หรือว่าตู้เก็บของนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ ว่ามันกว้างไหมนะคะ เก็บของได้เยอะหรือเปล่าค่ะ นี่เลยนะคะ ใช้เป็นบานสไลด์ค่ะ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ บริเวณนี้ สะอาดสะอ้านค่ะทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะ ซื้อบ้านหลังนี้ไปก็ขนกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านเข้ามาเท่านั้นเอง นี่ อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้เจ้าของใจดีค่ะ ใครนะคะ จองมัดจำช่วงนี้นะคะ แถมไปเลยค่ะนะคะ ค่าตกแต่งอีก สองหมื่น ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่ามองจากประตูด้านหลังนะคะ มองมุมนี้ออกไปก็จะเห็นบ้านเพื่อนบ้านค่ะ ที่ทุกคนเห็นตุ่มน้ำสีแดงอยู่นั่นละค่ะ ก็คือบ้านเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนค่ะ ไปสำรวจห้องถัดไปกันค่ะ สำหรับครัวนะคะ ก็อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เดินออกจากครัวมาเสร็จนะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ห้องต่อไปนะคะ ที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจก็ห้องด้านหน้าเรานี้ละค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อีกห้องนึงค่ะ สำหรับสไตล์การตกแต่งนะคะ ก็คล้ายๆกันค่ะ ก็จะเป็นสีดำตัดขาวนะคะ สำหรับโถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้าก็ใช้เป็นของ American Standard ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ห้องน้ำห้องที่สองค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็สว่างไสวค่ะ ติดตั้งนะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะต่อนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ติดตั้งสายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดได้เลยค่ะ งบประมาณ สองหมื่น ที่เขาให้นะคะ ก็เอามาซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นติดได้เลยค่ะ นี่นะคะ บริเวณห้องน้ำค่ะ บ้านใหม่นะคะ ทุกคนไม่มีใครเข้าอยู่ค่ะ พูดง่ายๆก็บ้านมือหนึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ เพราะถ้าบ้านที่มีคนเคยอยู่เราจะเรียกว่าบ้านมือสองใช่ไหมคะ แต่ถ้าบ้านที่แบบไม่มีคนอยู่เลยนะคะ ก็บ้านมือหนึ่ง เพียงแต่ว่าเจ้าของเนี่ยก็คือเขาสร้างทิ้งไว้ประมาณ สาม ปีนั่นเองนะคะ ตอนแรกกะเก็บค่ะนะคะ กะเก็บค่ะบ้านหลังนี้นะคะ แต่พอไปเอามาไม่มีคนอยู่นะคะ ก็เลยขายดีกว่านะคะ อ่า บริเวณห้องน้ำนะคะ ถ้าใครชอบความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ชอบบ้านที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนกระเป๋าเข้าอยู่ได้ก็นะคะ ลองพิจารณาหลังนี้ดูค่ะนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย นี่สำหรับห้องที่เราเห็นกันตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนห้องที่สองค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มองออกจากมุมนี้ไปก็จะเห็นสนามหน้าบ้านค่ะ ถ้าใครนะคะ ซื้อหลังนี้ไปแล้วนะคะ อยากปลูกสวนอยากจัดสวนบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ที่เป็นหญ้าที่ทุกคนเห็นนะคะ เจ้าของเขาก็เว้นไว้ให้นะคะ เพราะว่าเขาสร้างบ้านเนี่ยก็คือนึกถึงใจคนอยู่นะคะ ว่าถ้าวันนี้เราอยู่เองแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรจากบ้านหลังนี้บ้าง นี่นะคะ มองออกจากหน้าต่างบริเวณด้านหน้า แล้วถ้าหากว่ามองจากหน้าต่างบริเวณด้านข้างของห้องนะคะ ก็จะเห็นนะคะ บ้านเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ที่ดินบริเวณรอบๆตัวบ้านนั่นเอง นี่เลยนะคะ ห้องนอนแต่ละห้องกว้างนะคะ ทุกคนนะคะ พื้นที่ใช้สอยเหลือค่ะ นี่นะคะ ห้องไม่แคบนะคะ แต่ละห้องก็คือเอาง่ายๆ เจ้าของเขาสร้างเนี่ยก็คือสร้างนึกถึงใจคนอยู่นั่นเองนะคะ เขาก็เลยเอาความรู้สึกของของตัวเองนะคะ เป็นที่ตั้งว่าเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยเราอยากได้บ้านแบบไหนนะคะ อ่า สวิตช์ฟงสวิตช์ไฟนะคะ แล้วก็สวิตช์แอร์นะคะ ก็ติดเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ใครจะซื้อแอร์มาติดก็สามารถที่จะติดได้เลยค่ะ แต่ละห้องนะคะ เอ่อ ลมเย็นสบายทุกห้องเลยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าลมมันเข้ามาจากทุกทิศทุกทางอยู่แล้วค่ะ นี่ แล้วก็ห้องถัดไปนะคะ ที่เราจะไปสำรวจกันเป็นห้องสุดท้ายค่ะ ก็คือห้องนี้ล่ะค่ะ ห้องนอนห้องที่สามนะคะ นี่ มองจากมุมนี้ออกไปเห็นด้านหลังของตัวบ้านค่ะ นี่อากาศดีนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรามานะคะ ตอนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ มันก็จะเย็นนะคะ ลมเย็นเป็นพิเศษ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ต้นไม้นี่ก็ปลิวอยู่ตลอด นี่เลยนะคะ อากาศดีค่ะทุกคนนะคะ เย็นสบายค่ะ นี่ผู้คนนะคะ ไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายด้วยนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบความสงบเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนห่างจากมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทาง สิบสอง นาทีค่ะ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองพะเยานะคะ เพียงแค่ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบสาม นาทีสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาขายค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ระหว่างกลางเลยก็ได้ค่ะ ระหว่างตัวเมืองพะเยาแล้วก็ระหว่างมหาวิทยาลัยพะเยานั่นเอง สำหรับใครนะคะที่ทำงานนะคะ บริเวณมหาลัยพะเยานะคะ หรือว่าบริเวณหน้ามอนะคะ พ่อค้าแม่ขาย หรือว่าจะเป็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากซื้อให้น้องๆนักศึกษาอยู่นะคะ หรือว่าอาจารย์มอนะคะ พนักงานมหาลัยนะคะ ก็ก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่แพงค่ะ ประมาณล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ กับเนื้อที่นะคะ แปดสิบ ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก ก็ถือว่าราคานี้โซนนี้นะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ประหยัดมากๆนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากได้บ้านดีๆ ราคาไม่แพง เนื้อที่เหลือๆนะคะ ก็ลองพิจารณาบ้านหลังนี้ดูค่ะแล้วก็ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะไปดูทางออกของบ้านหลังนี้กันค่ะ ว่าไกลจากถนนใหญ่ไหมนะคะ ก็เข้ามาจากถนนใหญ่นะคะ สายพหลโยธินเส้นพะเยาเชียงรายเนี่ยเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ก็บริเวณรถบริเวณที่รถเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ละค่ะ นี่นะคะ เข้ามาแป๊บเดียวเองค่ะทุกคนนะคะ เดินทางสะดวกสบายนะคะแล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท โฉนดครุฑแดงนะคะ สามารถที่จะเข้าแบงค์เข้าธนาคารได้ แล้วก็เราก็อำนวยความสะดวกนะคะ ในเรื่องของการติดต่อนะคะ ประสานงานในเรื่องของเอกสารให้กับทางลูกค้าด้วยค่ะ สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ได้ตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ที่ Ning ขึ้นให้ไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะ